เอออ่ะล่าสุดเพิ่งกลับจากเกาหลีม
อืม
ครับ
ครับ
าไป fan meeting มาเป็นไงบ้างพวกเรา
ครับผมก็ก็ได้รับการต้อนรับที่เกินความคาดหมายนะครับผมก็รู้สึกดีใจมากที่แฟนๆชาวเกาหลีแล้วก็แฟนๆที่ประเทศใกล้เคียงนะ
อืม ใช่ ใช่ครับผม
ที่มาหากันก็คือรู้สึกว่าเอออบอุ่นมากแล้วก็มีความสุขมากที่ได้เจอกับทุกๆคนนะครับผมก็ดีใจมาก
ครับผมก็ตื่นเต้นมากๆเพราะว่าเป็นแบบครั้งแรกเลยที่แบบว่าเราได้ไปทำการ
ครั้งแรกเลยใช่
fan meeting ที่ต่างประเทศนะครับผมก็ประเทศแรกก็ไปที่เกาหลีแล้วก็
เออ เออ
ประเทศต่อๆไปก็เดี๋ยวเจอกันนะครับ
เอออย่างการต้อนรับเขามีอะไรมาต้อนรับเราบ้างไหมคะเป็นแบบ
อืม อืม
ค่านิยมของเขาหรืออะไรอย่างเงี้ยหรือแบบความแบบธรรมเนียมของเขาเขามีอะไรมาต้อนรับเราอะ
อืม
ก็พอวันที่เราไปถึงใช่ไหมครับเขาก็มารอต้อนรับที่สนามบินเลยแล้วก็
ใช่ครับ
อ่ายืนรอเลยครับผมแล้วก็มีของให้มีขนมขนมของประเทศเกาหลีหรือว่า
เออ
อะไรที่อ่าเขาเห็นว่าเรานั่งเครื่องมานานเนี่ยเขาก็มีอาหารรองท้องให้เรามีขนมต่างๆให้ทุกคนเลยใช่ครับ
อ่าใช่ ส่วนมากก็จะเป็น มีขนมเป็นขนมเกาหลีแล้วก็มีพวกแมสพวกอะไรให้ด้วยไว้ใช้สำหรับเดินทางอีกหลายๆวันนะครับ
ใช่ครับ ครับ ให้ทั้งแบบให้ทั้งพวกเราแล้วก็ให้ทั้งทีมงานด้วย
เออ
ครับผมก็น่ารักมากๆครับแล้วก็ไม่คิดว่าจะมาเยอะขนาดนั้นเนอะเพราะว่าเราลงมาตั้งแต่เช้าเลยก็
อืม ใช่
อืม
รู้สึกว่าดีใจมากครับที่ได้รับการตอบรับที่ดี
ครับผม
เออถือว่าอบอุ่นเนาะ
อบอุ่นครับ
ครับ
จริงๆงานนี้ถือว่าเป็น
ใช่
อืม
งานใหญ่ตื่นเต้นไหมคะที่ได้แบบจะไปแฟนต่างประเทศครั้งแรก
อืม ตื่นถ้าส่วนตัวผมก็ตื่นเต้นมากๆครับเพราะว่าเป็นครั้งแรกเลยที่ได้ไป
ตื่น เต้นมาก ใช่
fan meeting ต่างประเทศครับผมแล้วก็
ครับ
ผมตื่นเต้นทุกครั้งอยู่แล้วเวลาที่ได้เจอแบบแฟนๆหลากหลายแบบว่าหลากหลายประเทศหลากหลายเชื้อชาติแบบ
เออ เออ
เวลาเราไปแต่ละที่เราก็จะได้เห็นแบบวัฒนธรรมที่แตกต่างกันเนี่ยครับผมก็
อืม
ใช่
enjoy กับการไป fan meeting ต่างประเทศมากๆครับ
เออ เรามีโชว์อะไรไว้ให้เขาเป็นพิเศษ
ครับ
อืม
ไหมคะ
ก็ที่พิเศษสุดๆก็ร้องเพลงเกาหลีครับ
อืม
เออ
อ่าใช่ใช่
ที่พวกเราร้องเพลงเกาหลีกันแต่ก็อาจจะมีร้องผิดๆถูกๆบ้าง
ใช่ครับเราเตรียมเพลง เอ้ย
อะไรบ้าง
<laughs>
คุณร้องผิดหรือเปล่าคนอื่นเขาร้องกันถูกคุณร้องผิดคนเดียวหรือเปล่า
เออ เออ
เอ่ออาจจะเป็นผมแล้วกันครับที่ร้องผิดบ้างแต่ก็รู้สึกว่าตื่นเต้นครับเวลาได้เจอแล้วก็ที่เราซ้อมมานะแล้วนะซ้อมมาเยอะแล้วแต่พอออกไปร้องจริงบนเวทีก็ตื่นเต้นอยู่ดี
แหม <laughs> อืม ใช
อะไรเงี้
เออ
่
ยครับ
แฟนๆเซอร์ไพรส์ไหมคะกับ
เออ
กับ
พิเศษที่เราเตรียมไว้
อืมก็
ก็
ไม่รู้ว่าเซอร์ไพรส์ไหมแต่ว่าเขาก็ดูแบบว่า enjoy เวลาที่เราร้องไงเขาก็แบบเย้เย้เนี่ยฮะ
enjoy
เออ
เราก็แบบโอเคเราก็มีพลังร้องต่อไป
ใช่ครับ
enjoy ไปด้วยกันฮะ อะไรเงี้ยฮะ
cheer up แหละเขาก็ cheer up
เออ
จะ
เราครับ
อืม
เออ
ครับผมเขาก็
นะ
อ่ะอย่างนี้มันต้องเป็นมาตรฐานไหมคะถ้าไป
เข้าใจ
อืม
ต่างประเทศอื่นก็อาจจะต้องร้องเพลงของประเทศนั้นๆอะไรอย่างเงี้ย
อันนี้ก็ต้องดูก่อนแต่ก็แต่เราก็พยายามอยากจะทำให้แบบแต่ละ
ผมก็ว่านะ <laughs> มีครับต้องดูโอกาสครับดู
fan meeting ก็คือมีความพิเศษแตกต่างกันไปไงครับผมใช่
อืม แผนอ่ะ
จริงๆมี plan เออหลังจากนี้มี plan ที่จะไปประเทศไหน
อืม อ่าก็
ก็ plan plan คร่าวๆนะครับผมก็จะมีซีนิวไปเกาไปเวียดนามใช่ไหมครับ
เป็นที่มี ไปเวียดนามครับผมแล้วก็เดี๋ยวจะมีพวกเราไปญี่ปุ่นด้วยกันหกคนครับ
พวกเรา ใช่ครับ
อื
อืม
ช่วงปลายเดือนตุลาครับ
ม อืมอืมอืมก็ถือว่า
เขาให้บอกหรือยังฮะ
อ่ะบอกไม่ได้หรอ
อืมไม่เป็นไรฮะ
อ่ะบอก
ได้ไหม
บอกอะไรก็ได้ฮะ
อืมอืมเออ
ครับ
ครับ
เอออ่ะก็ถือว่าปีนี้ก็ก็ทัวร์แบบ ทั่วโลกเนาะทั่วโลกไหม
ผม
โอ้โหก็หวังว่าจะได้ไปทั่วโลกครับ
ไม่ ไม่ทั่วโลกครับแต่ถ้า
ครับผมก็เริ่มต้นก่อน
ใช่ก็อยากจะไปหาแฟนๆทุกๆประเทศเลยครับ
ใช่ครับ ครับผม
อืม
อ่ะถามว่าอย่างอย่างไปที่นู้นนอกจาก
อืม
fan meeting แล้วมีไปเที่ยวไหนกันเป็นพิเศษไหมคะ
อืมก็
ก็มีไปสวนสนุก
มีไปสวนสนุกด้วย Lotte World นะครับผมแล้วก็มีไปทานปิ้งย่างเนื้อย่างหมูย่างกันครับ
ใช่ครับ ใช่ครับผมทาง
อืม
ทางเอ่อทางทีมงานของที่นู่นนะครับก็พาเราไปเลี้ยงดีมากครับกลับมาก็คืออิ่มอิ่มทุกคนเลย
ใช่
เออ
แบบแฟนๆก็แบบทักกันว่าแบบแต่ละคนก็คือดูหน้าแบบอิ่มขึ้นนะดูแบบ
ครับ
เจ๊
ว่ามีน้ำมีนวล
ใช่
เออ
ขึ้นไปทำแบบอยู่ที่นู่นอาหารน่าจะอร่อยแหละอะไรอย่างเงี้ยครับ
เออ
ครับผม
กลับมาแบบอุดมสมบูรณ์กันเชียว
ใช่
ชอบไหมคะที่นู่นถ้ามีโอกาสอยากไปด้วยกัน
อืม อ่าอยากอยากไปอีกครับผมชอบมากๆครับชอบทั้งอาหารทั้งแบบบรรยากาศรอบๆก็คือ
อยากไปอีกครับ
enjoy ครับ
ครับ